บายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องพ่อน้องนำโชคมื้อนี้ออกป่าพี่น้องกับสาวการ์ตูน ใต้เห็ดปวกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พัดแตนมากกับพ่อเลยพี่น้องเอ้ยจูมนะบ่ต้องอ่อนซ้อนพี่น้องป๊อดดอกพี่น้องสังเกตเด้อ
เอาให้เข้ามา นี่ นี่สังเกตนี่ดอก
สองดอก
นี่ดอกหนึ่งเออ
จะบ่เห็นบ่ดอกหนึ่ง
อุ้ยมาแทงเลยเห็นสองดอกนี่เลยนี่ มาสาวการ์ตูนสิ
บอลลุงไล่เอาพี่น้องเอ้ยเอามาล้ำลุงไล่ เราเอาเมื่อละทงหนึ่ง
เราเมื่อทุกหนึ่งแล้วนี่
แต่ว่าอ่อนซ้อนแต่ดอกมันใหญ่พี่น้อง ซ้ำ
หาดอกนี่ก็พอแกงเด้อ
พอแล้วแกะนี่ดอกไอ้นี่ คอยเห็นอีกอยู่ ป๊อดอ่อนช้อนดิให้มันมกเศร้านี่จูบเนาะ
อืม
นี่พี่น้องจูบหนึ่งพี่น้องเอาไหมจูบหนึ่งสองจูบ มันพี่น้องมันป๊อดไปตะวันจ่วยๆเลยมาแต่งัดนี่เนาะ
หักเลย มันเลยพี่น้อง
โอ้ยสิได้เดี๋ยวเศร้านี่เคยบ่ได้มาหมองนี่มันคือออกบ่เป็น
กายไปไกลมาอยู่
ไปทวันบ่แม่นซ่ามัน
ยังซ่านี่
ลุงพ่ออัน พอทาดาวแล้วก็มาใช่บ่เห็น
อู้ได้อู้เฮ้ย
แม่นบ่
อือ
ป๊อดพี่น้อง
หักกุยเยอะ
เอาโลดคือดอกใหญ่แท้วะ ได้จากซาวดอกเต็มตาดอกนี่
เออ
แค่ไปตองนี่มันขวมมันเปิดมันติ่งไว้
ออกห้างแล้ว
มันออกห่างดอกมันใหญ่เลย ทำไมมันออกทีโว้ยเรือตาเนาะบ่ได้ว่าเอาดอกกันตามนี้นะ หมู่เดียวเรือ ดอกมันใหญ่เลยนี่ยังคืออลังการที่ดอกเห็ดเดี๋ยวนี้ป๊อด ปฏิ หามา
ออกห้างน้ำจะดอกง่าย
ปฏิหามาก็เห็นแต่มื้อนี้ อลังการนี่ดอกใหญ่ ออกแต่โพนี่บ่ล่ะเอ้ย ออนไลน์ดีกว่า เอาหมู่เดียวก็เต็มนี่จะเมื่อนะไปจะไปไกล
ใกล้คนขึ้นอยู่ใกล้เจ้าขึ้นอยู่นะออกจากเจ้าแล้วบ่อยู่
มันบ่ดีให้บ่ดีเนาะ
บริษัทเขาจะ
ว่าอะไรละกัน แม่น
เขาแค่นี้ก็ออกเขาบอกเจ้าสาวเนี่ยเขาแค่นี้ก็ออก
ไป เจ้าบ่จะบอกนะเจ้านะ แล้วเขาเอาแต่จังหวะนะเจ้านะ ข่อยนั้นบ่รู้จักปานใดใช่นี่ บ่เคยเอาแต่นี่ มันก็จื้อไว้มึงปีหน้าข่อยบ่ทันก็ดอกนี่ มาจ่อแล้วบาดจูดอกเป็นดอกใหญ่กระโดดแล้ว มันดอกใหญ่อันนี้นะ มันช่อนอะไร เป็นดอกใหญ่กระโดดเดียวเนี่ย แต่หาเห็ดมามีแต่ซ้ำเห็ดปวก เห็ดปวกอันนี้เงี้ยวะเห็ดปวก ขออนุญาตตามปลาน้ำแทงนี่ก่อนเนาะ เราจูบมันสำนึกเราเห็นดอก เราไปเห็นผักวันนี้แล้วก็ แต่แล้วก็ นี่ยังในทางก็บ่เห็นแล้วก็เนาะถ้าดาวก็ เห็นในเข้าไปมาหมองนี้ก็ขึ้นเทิง ก็ตอนหนานี่ก็ออกกันเห็นนะ ผักนี่บ่ออกว่าผักนี่ก็เบิ่งก็ลามไป ผักนี่ ล่ามมาเลยกว่าหมู่หนึ่ง จาก20-30 ดอกนี่พอนะ ดอกใหญ่ก็ดอกอ่อนช่อนดิ เฮ้ย ดอกทำยังนี่ มื้อเช้าบ่ได้ดอกลำกับมันหมดละเป็นดอกบานเนาะ เธอก็มีก็ลงไหลนั่นเนาะ โอ้ยพ่อได้ห้ามมันก็คักเลยท่าน ห้ามด้วยวะนี่ ยังขาวๆเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนตัวนี้ โอ้ยซ่ามันดักต่ำเว้ย เปิดของแถมันคือบ่พ่อวะ คือลักใต้นี่เป็นไง มันเขาคือพ่อได้งามตายแท้ เตี้ยแต่ไก่ก็เห็นได้ซ่ามันนะ ยังหอดใส่ก็เห็น โอ้สั่งเลย เห็ดหม่องนี่เนาะ มันก็บ่ได้หลายไปได้เห็ดนะหมู่บ่ได้ใหญ่เนาะแต่ดอกใหญ่ ดอกมันใหญ่อีหลีเด้10 ดอก20 ดอกก็เต็มเต็มโอ้ดอก มันเกิดเงินสร้างมันเลย เขาก็มาบ่ฮอดจักเทื่อก็บ่ได้เข้าจักเทื่อหม่องนี้นะ เห็นแต่ว่าถ้าดาวแล้วเขาเว้นของเช้านี่ ว่านนี่ดอกมันว่านบ่วะของเช้าบ่วะเห็นแล้วแบบๆเขาอยู่ คนเอาคนเอาเห็นสามจูมอยู่นี่นี่
มันกำลังออกแสดงว่าเนาะ
เห็นบ่จูม ฮะเอาปืนจื้อไปเด้อปืนเช้านะ
สี่จุ๋ม สี่จุ๋มไป
ปืนเช้าจื้อไว้หมองนี่นะ เอาแต่เช้าโลด มาแล้วก็มันอยากออกอยู่เห็ดแต่นี้เนาะ
ออกบ่ได้อยู่ไหน
มันบ่ลายแต่ดอกใหญ่อีหลี
บ่ได้น้อย
จนได้ก้นเอาสังเกตพี่น้องมันดินแห้งแต่ว่าโอ้ยจูมนะโอนชวน
นี่
โอนซ่อนพี่น้อง คือเอาสันแท้
มันได้สนี่คือดินแข็งกระโดด
ดินแข็งเนาะ
หัวสั่นงอกงอกสับนะโอ้
ตัวน้อง ยกมือได้แป๊บนึงยกเลยครับเนาะ
นี่
ป๊าดพี่น้องเห็ดปวกอันนี้คือดอกใหญ่แท้ อ่อนสดอ่อนซ้อนพี่น้องอ่อนซ้อนพ่อผม พ่อแก่งเลยทำนี่เนาะแก่งน้อยหนึ่ง บ่ฮอดสิ
พ่อแกงแต่บ่พอกิน
บ่พอกินพี่น้องแต่พอแกงเลยพี่น้องสองดอกพี่น้องไอ้โฟดเห็ดกะ แต่ว่าจูมใหญ่อลีรอนี่ มันหมุนเอาบ่ได้เออหมุนซะ บ่มีเนี่ยเอาพี่น้องหมุนดูปุ้ยเลย บ่ได้เอาเสียมเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วพี่น้องลำเก่าเขาดอกพี่น้อง เห็ดกะมีแต่บ่ลำเก่าเขา
เอาตัวเอง
เก่าเขาเองเมื่อวานนี่พี่น้อง
มุน
มองเช้านี่เคยเอาก็ได้เป็นหลายเติบได้ ตอนแรกนี่ก็
เคยรับมองหันเขาก็ได้ดอกนึงช่องดอกกิน
อาจจะไปลำเลยจะไปตอนใด
โอ้ยหันเด้
อ๋อ
ใส่เบิดละ
ยังนี่ได้ดอกใหญ่
ดอกเดียวนี้
แม่นใหญ่อีหลีดอกนี้ ก่อนมันบ่ใหญ่ใหญ่เห็ดแค่นี้เนาะ ก่อนซ้ำกันกับรุ่นนั้นเลย พี่น้อง
มันเกิดดังๆพี่น้อง ใส่เบิดละ
ดอกใหญ่นี่ดอกหนึ่งสองดอก
บอก
ไปงัดอยู่มันคือบ่เห็นเนาะมันขึ้นน้ำลังเนาะ
มันเกิดดังๆ
มันคือเกิดไว้แท้
เอามื้อเช้าเราก็ยังว่าโอ้เจ้าเฮ็ดมุ่นขนาดนี้นะเอาบ่สิงัดให้
จะงัดบ่
งัดแล้วฉันจึงสิได้
งัดงัดสิละ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอยู่ ดอกหนึ่งตัวผู้น้อยๆเอาคือเก่าบริโซ
น้อยก็บ่เอา ปงไว้มันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ จงไว้โอ้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ยขี้แท้แล้วบ่ได้พออันนั้นดอกแต่ดอกใหญ่ หลายๆไว้ เหยียบแล้วจ้ะเขาเหยียบมันจ้ะ
โอ้ย หมดไหนที่เรา
เขาเหยียบพี่น้องเอ้ยหมุนปุ๋ยเลย เผามาแล้วเนาะยันบ่เห็นเลย
หมุนหมดเลย โหดโหดแบบว่าบอกอื้อ
แมงใหม่หลายแท้
เออในต้นไม้อันเมื่อกี้นี่แม่งไหม
เต็มหน้าไปเลย
นี่มุนพูด
ดอกหนึ่งพี่น้องดอกนี้ก็สิหมุนกัน จะยังกินมัน นี่พี่น้องมือขวัดเอาบ่ มือขวัดเอาโลด
ไหน
นี่เอาเคลียร์ซะเลย งัดขึ้น บ่ใหญ่ไปได้
นี่จะอ้าวตื่นก่อน
หักเอาเนาะ เนี่ยมาสาวไหม กำลังสิหักนี่คือ
เห็นดอกเดียวกับปิ่นพี่น้องว่าเช้าก็ตื่นเห็นนี่นะเอาเลยดอกเดียวกำผ้าซับ
ดอกคำหู
โอ้ยซับก็คือ
ล่ะ
พักเลยนี่
ดอกคำหูบักใหญ่นี่
นี่ นี่พี่น้อง
นี่ยังคือดอกเดียวกับเป็นปล่อยเลยพี่น้องเอ้ยสองดอก
ดอกเดียว บนละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย
นี่ยังคือออกแบบนี้วะ
เมื่อยดิ
แต่ว่าดอกใหญ่เด้อพี่น้องสังเกต
สามเขาก็ออกใหม่
สามบ่
นี่
เออ
นี่เห็นไหม เฮ็ดพี่น้องเฮ็ด
อันนี้บอกเกินว่าเฮ็ดนะ
นี่ละจ้า
ออกวันละสอกสองดอกนี่นะ
พูดกัน
กลางคืนก็บ่ได้อยู่กลางเว้นก็บ่ได้เนาะได้อยู่หาเห็ดปวก แต่ก็ได้บ่หลายคือหมู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ลงแบบมันอยู่
นี่พี่น้อง
มันบ่ได้เป็นลงพี่น้อง มันแบบนี้
แม่น บ่แม่นเขาเอาดอกมัน
มันบ่หลายอยู่เนาะมันเป็นอะไร
บ่กลางคืนเฮาบ่หาบ่คักเลย อาจจะพอหาละเอียดได้หมองนี่ แล้วการ์ตูนเห็นแต่พี่น้องเอ้ยเห็นน้ำหมูแล้ว
มาเด้อคนเอ้ยจนสิเมื่อเลย
ขึ้นมาพอดี มีบ่ทัน
เคลียร์หาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซอยก็จะเป็นหาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเก็บ
หาไปได้10ดอก มาหันไปสี่บ่ มันก็สี่แปดดอกพี่น้องเอ้ย
แม่น
หมูของสาวการ์ตูนนะแปดดอก นี่พี่น้องกำลังงามเลย
แต่บอลสองดอกพี่น้องเอ้ย
เขาเกลียดจนเป็ด
แล้วก็อยู่ใส่
พี่น้อง ข้อยก็ขุดแต่เป็นมุ่นคือกันอีก เออ โพดโพเลย
ข้อยมาเอาอยู่โรงเรียนนี่ก็ มันค่ำข้อยเอากันหมด มา 10 ดอก
นี่ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวคือบ่เอา
มันบ่เห็นแล้วนะพี่น้องเนาะ ปลาล้อมนะเขามาหากันแล้วจูดทิ่มอยู่ใช่ ทางลุ่ม เราขึ้นแห้งบ่ได้ จูดไฟทิ่ม เดี๋ยวมันเฒ่าแล้วพี่น้องเห็ดกะ โอ้ ตัวนี้เห็ดเจ็กอยู่ในโพนจนมันเน่า มันเน่าแล้วเห็ดนี่ จนมันเน่าว่ะ เห็ด
ครับเนาะ
เนื้อถาบ แล้วกวาดโพด กวาดเรือ
ตัวนี้มันเลือด เอาก่อน
วันละดอกสองดอก
โอ้ โอ้ ขาจนมุ่นพี่น้อง
แต่ดอกใหญ่อีหลีเห็นเนาะ
ดอกใหญ่นี่อ่ะ โอ้ย เนี่ย เคลียร์มันก่อน โพดโพดเนาะ
จักสิเคลียร์ไปได้เหรอ ก็มันหกโพด
บ่เคลียร์บ่ หมูเขาเจ้าเคลียร์ทับนี่เด้
อ๋อ
มันก็สิออก หมูเขาเจ้าเคลียร์
เอาไหม
บานเบิดแล้วพี่น้อง
เมื่อวานนี้ก็จะถมไว้ ก็ถมไว้ในเฮาพี่น้อง
บานเบิด
เฮาก็มาเอาเลย ได้ห้าดอก
พี่ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ตัวนั้น มันแม่นอยู่บ่ดอกเห็ดปวก
แม่นเลยนะ
อ๋อ พี่น้องเนาะ
มาก็